ขั้นตอนการแบ่งแยกโฉนดที่ดินในนามเดิมทำอย่างไรบ้าง นะครับ คำถามนี้สำหรับมือใหม่หลายๆคนที่ยังไม่เคยแบ่งที่ดินในนามเดิมนะครับวันนี้เดี๋ยว Coach mongkol นะครับจะมา แนะนำจะมาบอกนะครับขั้นตอนในการทำนะครับวันนี้ พอดีเข้ามานะครับ นัดรับโฉนด นะครับนัดจดทะเบียนนะครับ ก็ เลยถือโอกาสแชร์เรื่องนี้นะครับเพราะว่าอย่างพวกเรานะครับอย่างคนใหม่ๆครับเราไปหาที่ดินใช่ไหมครับ ใช้วิธีการ เจรจานะครับมัดจำบางส่วนหรืออะไรแต่ว่าเรายังไม่ได้จ่ายสด นะยังไม่ซื้อไม่สำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อเงินสดพูดง่ายนะ กับเจ้าของที่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ ช่วงระหว่างดำเนินการนะครับก็ต้องใช้ในการ แบ่งแยก ที่ดินในนามเดิม นะครับในระหว่างที่เราก่อนที่เราจะจ่ายเงินให้เขาให้เจ้าของที่ดินนะครับ จนหมดนะครับ ก็ ช่วงระหว่างนี้นะครับก็เป็นช่วงที่เรารอดำเนินการเอกสารใช่ไหมครับ ก็ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวก่อนแบ่งแยกที่ดินในนามเดิมหลายคน ถามว่าทำไมต้องแบ่งแยกที่ดินในนามเดิม ใช่ไหมครับทำไม เพราะอะไรเหรอมีคนถามอย่างนี้นะหลายคนจะสงสัยนะครับก็ ที่ต้องแบ่งแยกที่ดินในนามเดิมเนี่ยเพราะว่า เราอ่ะยังจ่ายเงินเขาไม่หมด ใช่ไหมครับบางทีมัดจำ บางส่วนเงี้ย อีก1 ปีจ่ายอย่างเงี้ยใช่ไหม นะครับถ้าเราไม่ รอแบ่งแยกที่ดินในนามเดิมเนี่ย เราก็ กว่าโฉนดจะออก กว่าเราจะหาเงินมาจ่ายเขาใช่ไหมมันก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ ต้องแบ่งแยกที่ดินในนามเดิมก่อนนะครับเพื่อนะครับ ให้โฉนดออกมานะครับแล้วก็ ไปดำเนินการขออนุญาต ก่อสร้าง เห็นไหมครับก็จะได้ดำเนินการตามขั้นตอนของเอกสารได้ อย่างนี้ไงครับ นี่แหละ แล้ว มันมีขั้นตอนยังไงอะโค้ชก็มีคนก็ต้องสงสัยอย่างนี้นะฮะ ในเบื้องต้นนะครับพอเราได้ที่ดินมาใช่ไหมครับได้ที่ดินมาปุ๊บนะครับก็ มี2อย่าง นะครับเจ้าของที่ดินมาเอง นะให้เจ้าของที่ดินนะ มาดำเนินการแบ่งแยกเองนะครับ ตามแบบแปลนที่เราตามผังที่เรา ออกแบบไว้ นะครับ อันนั้นก็ง่ายเลย นะครับเราก็ไม่ต้องยุ่งยาก นะครับถ้าเจ้าของที่ดินเขามาทำให้ นะ กรณีที่2เจ้าของที่ดินไม่ว่าง นะไม่สะดวกมานะครับก็ต้องให้เรา นะหรือก็คือทำหนังสือมอบอำนาจนะก็คือทด21นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่นะครับให้ดูแวบแวบกัน นะครับแบบฟอร์มนี่ดาวน์โหลดได้นะครับดาวน์โหลดใน Google ได้นะฮะ ก็จะในเว็บของกรมที่ดินเลยนะครับทด21นะครับ ซึ่งในหนังสือมอบอำนาจเนี่ย อันนี้สำคัญนะครับ ก็จะเขียนว่า นะครับเรื่องมอบอำนาจให้เราแบ่งแยก ในนามเดิม นะครับ แบ่งแยกในนามเดิมแล้วก็จะมีรายละเอียดเขาจะมีตัวอย่างให้เราอยู่แล้วนะถ้าเราดูในเว็บไซต์นะครับ แต่ก็ จะต้องมันจะมีตอนท้ายๆครับก็คือว่าให้เรานะดำเนินการ รับโฉนดให้ด้วยไหมเราต้องมันจะต้องเขียนด้วยนะฮะ นะครับกรณีที่เขามอบอำนาจให้เรานะหรือว่าเจ้าของที่ดิน เขาจะมารับเอง อย่างเงี้ยครับ แต่ผมแนะนำก็คือว่าผมแนะนำเลยนะก็คือก็ตามแบบฟอร์มเขาเลยนะทั้งแบ่งแยกแล้วก็รับโฉนดนะรับเงินส่วนต่างถ้ามีอะไรนะครับในค่าธรรมเนียม ให้เราเป็นคนจัดการหมด อย่างนี้เจ้าของที่ดินไม่ต้องได้มาในวันที่ จดทะเบียนในวันที่เราจะมารับโฉนดอะไรเงี้ย เจ้าของที่ดินก็ไม่ต้องได้มาแต่ถ้าเราไม่ได้เขียนตรงนั้นไว้นะครับ เจ้าของที่ดินจะต้องมา ใช้เอกสารอะไรนะครับเดี๋ยวจะบอกนะจะบอกให้ นะครับแต่ว่าเอาขั้นตอนก่อนนะอันดับแรกขั้นตอนก่อนใช่ไหมพอได้ที่ดินนะตกลงแบ่งแยกในนามเดิมเสร็จใช่ไหมครับ แบ่งแยกในนามเดิมเสร็จ ก็ เอาเคสมอบอำนาจให้เราดีกว่านะ อย่างคนมือใหม่นะยังไงก็ให้เจ้าของที่ดินมอบอำนาจให้เรามาดำเนินการแทนเขาทุกอย่างดีกว่า นะครับ ให้เขาเขียนไปว่าทด21ใช่ไหมนะครับมาแบ่งแยกที่ดินนะครับ และก็เราก็จะได้ ใบนัด รังวัด นะครับ รังวัดที่ดิน นะได้ใบนัดนะครับ มาทำเรื่องรังวัดด้วยขอรังวัดและแบ่งแยกที่ดินนะครับ พอเรามาที่สำนักที่ดินอันเนี้ยทำเรื่องในวันเดียวกันนะครับ ก็ จะได้วันนัดรังวัด นะครับสมมติเรามาวันนี้นะก็อีก จะช้าหรือไวขึ้นอยู่กับช่าง นะครับว่าคิวเขาอยู่ประมาณไหน นะครับเคสผมก็บางทีก็เป็นเดือน นะครับอันนี้เราก็ต้องคุยลองดูว่าคิวครับแล้วแต่แต่ละท้องที่นะ ถ้าไหนคิวเยอะอาจจะนานหน่อยนะครับก็ประมาณเดือนครับเฉลี่ยนะครับที่ จะนัดรังวัด นะครับบางคนอาจจะได้เดือนครึ่ง2 เดือนนะขึ้นอยู่กับคิว นะครับ พอได้ นัดรังวัดเสร็จนะครับ พอถึง วันรังวัด นะพอถึงวันรังวัดนะครับ ก็ โฉนดนะครับจะออกจาก โฉนดนะครับจะออกนะครับก็มี2เคสนะ ถ้าวันรางวัดนะครับ รอบข้างเคียงนะครับที่ดินข้างเคียงเนี่ยเซ็นครบ นะเซ็นครบทุกคน นะครับก็โฉนดก็อีกประมาณเดือนนะครับ1เดือนนะไม่เกิน45วัน นะค่าโฉนดเราก็จะได้ละใช่ไหม อีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าข้างเคียงเซ็นไม่ครบ นะข้างเคียงเซ็นไม่ครบนะครับเขาก็ต้องรอประกาศอีก1เดือน นะหมายความว่าโฉนดจะออกอีกนะสมมติเราประกาศ1เดือนแล้วก็นับไปอีก1เดือน นอกจากประมาณถ้าเซ็นไม่ครบพูดง่ายก็คือประมาณ2เดือนขึ้นไป นะไวสุดละ นะ ถ้าข้างเคียงเซ็นไม่ครบนะครับประมาณ2เดือนครึ่ง2เดือนขึ้นไปอ่ะ นะครับ อันนี้ไวละนะครับแต่ถ้าข้างเคียงเซ็นครบ ก็ประมาณ1เดือนถึง45วันถึงเดือนครึ่งไม่เกินนี้ นะก็จะได้โฉนดนะครับ แล้วก็ พอในวันที่ โฉนดออกนะครับในวันที่เขานัด จด นัดวันรับโฉนดนะครับ วันนั้นน่ะ ถ้าเราได้รับมอบอำนาจใช่ไหมครับ รับมอบอำนาจเนี่ย วันนั้นก็เอาเฉพาะเอกสารนะครับในฝั่งของเจ้าของที่ดินเนี่ย เอาเฉพาะ โฉนดตัวจริงมานะครับ นะเอาเฉพาะโฉนดตัวจริงมานะครับ แต่ถ้าที่คนที่ไม่ได้รับมอบอำนาจเนี่ยเจ้าของมาเองก็ทะเบียน บัตรประชาชนนะ กับโฉนดตัวจริงแค่2อย่าง นะถ้าเรารับมอบมาแล้วนะแล้วในมอบอำนาจให้เรารับโฉนดด้วยเนี่ยนะครับก็ เอาเฉพาะโฉนดตัวจริง นะโฉนดตัวจริงมา อย่างเดียวนะครับ เหลือก็มาแนบกับบัตรประชาชนของเราแค่นั้นเอง ครับในวัน รับโฉนดนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเขาเรียกว่าวันอะไรจด กรรมสิทธิ์ ใช่ไหมเรียกว่าจดกรรมสิทธิ์ นั่นแหละ คือวันเนี้ย นะที่เรามาดำเนินการเนี่ยครับ มันยังไม่ได้โฉนดนะ ไม่ใช่เอาโฉนดตัวจริงมาแล้วก็จะแลกได้โฉนดไปย่อยไปเลยไม่ใช่นะครับ มันจะต้องมีนี่ กันเขตอีก เขาจะรอกันเขต ประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับ เขาถึงจะเรียกเราให้มาเอาโฉนด ที่แบ่งแยกเรียบร้อยนะครับ นะไม่ใช่วันนั้นได้เลยนะเนี่ยเหมือนผมมาวันนี้ก็ยังไม่ได้ นะครับ จ่ายค่าธรรมเนียมอะไรไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ หลายคนที่ว่าต้องเอาโฉนดไปเลยรอโฉนดไม่ใช่นะครับ รออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเดี๋ยวทางสำนักงานที่ดินทางเจ้าหน้าที่เขาจะโทรมาแจ้งเรานะให้มารับ โฉนดที่แบ่งแยก นะ เพราะฉะนั้นต้องบอกเจ้าของที่ดินด้วยนะ บางคนบางทีเดี๋ยวถ้าไม่บอกเจ้าของที่ดินไม่เข้าใจนะเอาโฉนด เอาไปแล้วทำไมยังไม่ได้หายไปไหน นะอันนี้คือเป็นขั้นตอน นะเอาโฉนดมาแล้วก็ต้องรอทำการเขตอีก ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เนาะ อันเนี้ยนะครับเป็นลำดับขั้นตอนนะครับ ก็ลองไปเรียบเรียงดู นะครับ สำหรับใครที่กำลังจะแบ่งแยกที่ดินในนามเดิม โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อมูลเลยล่ะนะครับสาระดีๆเลยนะครับ จาก Coach mongkol ครับวันนี้นะใครที่กำลังทำอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทำได้สำเร็จนะครับ แล้วพบกันครับในไลฟ์ต่อไป โชคดีครับสวัสดีครับ